หลับตา ปล่อยให้ร่างกายของเธอผ่อนคลายทีละนิด ลองฟังเสียงบางอย่างที่อยู่ในความเงียบนี้ เสียงแผ่วเบา เหมือนกระซิบจากอดีตไกลๆ เสียงที่บอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ อย่าลืมฉันไป นี่คือเสียงของเด็กน้อยคนนั้น เด็กที่โตมาท่ามกลางความคาดหวัง เด็กที่คิดว่าต้องทำดี ต้องเก่ง ถึงจะได้รับความรัก ถึงจะมีคุณค่า แต่คืนนี้ เธอไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว เพราะตัวตนที่แท้จริงของเธอ ไม่ใช่สิ่งที่โลกบอกให้เป็น แต่เป็นสิ่งที่หัวใจเธอเรียกหาเสมอมา จินตนาการว่า เธอกำลังเดินเข้าป่าบนทางดินนุ่มๆ ป่ารอบตัวสว่างด้วยแสงของพระจันทร์ ไม่ใช่สีขาวนวล แต่เป็นสีน้ำเงินนุ่มๆ คล้ายแสงเทียนบนผิวน้ำ ทุกก้าวที่เธอเดิน ดินใต้เท้าเหมือนรับรู้ลมหายใจของเธอ เหมือนผืนป่าทั้งผืนกำลังบอกว่า เธอปลอดภัย ไม่ต้องกลัว เธอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ต้นไม้สองข้างทางดูสูงขึ้น แต่บรรยากาศกลับอบอุ่นขึ้น เหมือนป่าแห่งนี้รู้จักเธอมานาน รู้จักแม้กระทั่งความเจ็บปวด ที่เธอไม่เคยพูดออกมา ในป่านี้ ไม่มีกฎ ไม่มีกำแพง มีแต่ความจริง ที่กำลังรอเธอค้นพบ เธอเห็นกระท่อมไม้เล็กๆ ที่มีแสงไฟสีเหลืองนวลลอดออกมาจากหน้าต่าง เหมือนบ้านที่เธอเคยวาดตอนเด็ก แต่ไม่เคยได้อยู่จริงๆ เธอก้าวเข้าไปช้าๆ เปิดประตู และได้พบกับเด็กน้อยคนนั้น เขานั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง และเงยหน้าขึ้นมาด้วยดวงตากลมโต เต็มไปด้วยความหวังและความผิดหวังที่ซ่อนลึกไว้ เธอคุกเข่าลง ยื่นมือไปหาเขา เด็กคนนั้นกระซิบว่า ฉันเคยคิดว่า ถ้าฉันไม่ทำตามคนอื่น ฉันจะไม่ถูกรัก เธอยิ้มบางๆ และตอบกลับว่า ไม่จริงเลยนะ ตัวตนที่แท้จริงของเราสวยงามที่สุดเสมอ ไม่ต้องเป็นใครเพื่อให้ใครรัก เรารักตัวเองได้ ตั้งแต่วันนี้ เด็กคนนั้นค่อยๆคลายแขน แล้วเดินเข้ามากอดเธอ เป็นกอดที่รอมานานเหลือเกิน กอดที่ทำให้หัวใจเธอ กลับคืนบ้านหลังเดิม ในกระท่อมมีตะกร้าหนึ่งใบ มันหนัก และเต็มไปด้วยก้อนหินก้อนเล็กๆ แต่ละก้อนมีข้อความสลักเอาไว้ ความคาดหวัง ความกดดัน หน้าที่ที่ไม่ใช่ของเรา ความต้องการของคนอื่น ความกลัวว่าจะผิดหวังจากใครบางคน ความกลัวว่าจะดีไม่พอ เด็กในตัวเธอช่วยหยิบมันขึ้นมาทีละก้อน ส่งให้เธอ ให้เธอเลือก ว่าอะไรคือสิ่งที่เธอไม่อยากแบกมันอีกต่อไป นี่ไม่ใช่การทิ้งความรับผิดชอบ แต่เป็นการทิ้งภาระที่ไม่ใช่ของเรา เธอเดินออกไปริมลำธาร สูดลมหายใจช้าๆ หัวใจอ่อนโยนกว่าที่เคย แล้วเธอก็ปล่อย ก้อนหินร่วงลงน้ำ เสียงจ๋อมเบาๆ เหมือนปลดพันธนาการหลายปีออกจากอก เด็กในตัวเธอยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นมาเนิ่นนาน และตอนนี้ เธอไม่ใช่เด็กที่เจ็บ และไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่เข้มแข็ง เธอคือการรวมตัวของทั้งสองพลัง พลังที่อ่อนโยนเหมือนน้ำ และมั่นคงเหมือนแสงที่ส่องผ่านผิวน้ำยามเช้า เด็กคนนั้นเดินมากุมมือเธอ และจู่ๆรอบตัวเธอก็เริ่มสว่าง เหมือนมีแสงลอยขึ้นจากพื้น เหมือนดวงดาวกำลังฟื้นจากการหลับไหล นี่คือจิตวิญญาณของเธอ ตัวตนที่แท้จริงของเธอ แม้เธอจะเคยเจ็บมามากแค่ไหน แต่หัวใจของเธอ ก็ไม่เคยหยุดรักโลกใบนี้ เธอจับมือเด็กคนนั้นเดินออกจากป่า แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อกลับไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เด็กคนนั้นกลายเป็นแสงเล็กๆ ลอยกลับเข้าตัวเธอ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว และไม่แยกออกจากกันอีก ตอนนี้ เธอคือตัวตนเต็มรูปแบบ เธอไม่ต้องเป็นคนที่โลกต้องการอีกต่อไป เธอเพียงต้องเป็นเธอ และนั่น มันงดงามเพียงพอเสมอมา ลมหายใจสุดท้ายเบาๆ พาเธอกลับสู่ร่างกาย กลับสู่ความจริง ที่ตอนนี้ อ่อนโยนกว่าเดิมมาก เพราะโลกภายในของเธอ ได้รับการเยียวยาแล้ว